สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูทรายนะคะ วันนี้ครูทรายมาพร้อมกับเล่มสมุดบันทึกความดีที่นักเรียนจะต้องทำในสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ หนึ่ง ค่ะ เด็กๆ ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนการบันทึกจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างการทำแบบบันทึกนะคะ ถ้าวันไหนเรารักษาศีลห้าครบนะคะ ให้กาถูก ถ้าวันไหนไม่ได้ทำก็กาผิดค่ะ นักเรียนทำให้ครบทั้งเจ็ดวันนะคะ ความดีที่สองนะคะ การสวดมนต์นั่งสมาธิค่ะ ให้นักเรียนสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนวันละห้านาทีก็ได้นะคะ ความดีที่สามนะคะ การจัดเก็บห้องนอนห้องน้ำห้องครัวให้สะอาดค่ะ นักเรียนเลือกทำเพียงหนึ่งห้องก็ได้นะคะ ดีที่สี่การจับดีคนรอบข้างนะคะ ก็คือการมองเห็นสิ่งดีๆที่คนอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวเราทำค่ะ ความดีที่ห้าพูดดีมีวาจาสุภาษิตก็คือการพูดจาไพเราะอ่อนหวานค่ะ ที่หกทำบุญบำเพ็ญประโยชน์นะคะ เป็นการช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ตอนนักเรียนอยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะ ความดีที่เจ็ดนะคะ การร่วมกิจกรรมชั่วโมงสุขจริงหนอหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ เดี๋ยวคุณครูจะมีการนัดแนะผ่านวิดีโอคอลนะคะ ให้นักเรียนแลกเปลี่ยนความดีซึ่งกันและกันในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ หน้าของแบบบันทึก เจ็ด กิจวัตรความดีนะคะ ทำให้ครบทั้ง เจ็ด วันแล้วรวมคะแนนให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ที่สองค่ะ